ว่า เอาชีวิตรอด ในป่า นี่เป็นไงบรรยากาศเริ่มค่ำแล้วลมหนาวก็มาแล้ว เราก็ลงไปจับปลาที่ มันค้างตกตามบ่ออย่างเงี้ย ปลาขอน นี่ น้ำเรามัน แห้งขอดใช่ไหมฮะแล้วก็ไปจับปลาที่มันอยู่ใน เขาเรียกอะไร ที่มันน้ำมันยังค้างอยู่ในทุ่งนานะฮะแล้วก็ไปได้ปลามาโอเค เอา โอเค นี่ฮะปลา เราจับมาจากทุ่งนาเมื่อกี้ นั่นแหละเราก็จะ กับส้มตำ นั่นแหละมะละกอ แล้วก็ ปลา เราจะทำการทอดปลา ที่เราจับมาจากทุ่งนาเมื่อกี้ทุ่งนามือปราบ <laughs> เป็นไงเนี่ย อ้าว ไล่ตาเห็ดไรละถอน <laughs> ดับแรกต้องขอด เข็ด เก็ดออกก่อน โอ้โหเกล็ดกระจายเลย โอเค อ้าวขอดเกล็ดไปเรื่อยๆแล่มันเลยนะฮะ ทำเป็นไหมเนี่ยเรามั่วตลอดเลย <laughs> เลาะเนื้อมันก่อน มีดก็ไม่ค่อยเข้า ทำเป็นไหมเนี่ย ประมาณนี้ไหม เราจะเลาะ เนื้อมันออก โอเค โอเค ประมาณนั่นแหละ โอเคนะฮะชำแหละแล้วนะฮะ เราควรจะเช็ด ปลาให้มันแห้งนะฮะเวลาทอดมันจะได้ ไม่กระเด็นนะฮะ เรา แบบนี้แหละ เราไม่ค่อยฝีมือในการ ชำแหละปลาเท่าไหร่ <laughs> เรา ถนัดแต่เรื่องมั่วๆของเราไป ซับให้มันแห้งหน่อยนะฮะซับมันแห้งหน่อย โอเคนะฮะผมก็จะ ตั้งหม้อ นะฮะตั้งกระทะนี่แหละแล้วก็ใส่น้ำมันนะฮะน้ำมันผมไม่ได้ใส่เยอะนะฮะเพราะว่า หม้อตัวนี้มันเคลือบหินอ่อนเงินมานะฮะ มันเคลือบหินอ่อนเงินมามันจะไม่ติดนะฮะผม เราไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ ว่า เสียงแก๊สรุนแรงมาก โอเคเราก็รอแค่น้ำมันให้มันร้อนขึ้นมาแล้วก็ทอดเลยนะฮะโอเค พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะฮะ เราก็ทำการทอดเลย โอ้กระเด็นเหมือนเดิมเว้ย <laughs> ไม่ค่อยฝีมือเท่าไหร่อ้าวโอเค โอเค ระหว่างรอเราไปเก็บมะละกอกันดีกว่า นะฮะเราตำส้มตำดีกว่าวันนี้โอ้ย <laughs> ตายานแถบบัดเนี่ย เราจะเอา อะไรหล่นเนี่ย โอเค เราก็มาเลือกมะละกอกันนะฮะ ลูกไหนเป็นตะตำแซ่บจะว่าลูกนี้ปะ นี่เล็กๆไหม คิดว่านะ ใช้สัก2ลูก เล็กๆก็พอแล้วกินไม่หมดหรอก เอาลูกนี้แหละโอเค บิดก่อน แป๊บนึง ไม่ถนัด อ้าวใกล้ถึงความจริงแล้ว เป็นไง เสร็จแล้ว <laughs> อ้าวโอเค อ้าวโอเคเราไม่ทำ เขาเรียกอะไรซอสน้ำปลาราดนะฮะไม่ได้ทำ น้ำจิ้มราดนะฮะเพราะวันนี้เราจะกินส้มตำกันนะฮะ อ้าว พริกกระเทียม ไป แล้วก็โขกเลย ปะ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 โอเคโอเคแล้วก็ตำประมาณนี้นะฮะโจะโจะอ้าวโอเค แล้วก็ ใส่มะละกอเลย ปั๊บลงไป โอเค ใส่มะละกอลงไป ตอนโขลแขลงเสร็จละ ใส่มะละกอลงไปเสร็จปุ๊บ ตามด้วย มะเขือเทศ มะเขือหลวงพ่อ <laughs> มะเขือเทศงา นายโยมนะนี่คือมะเขือเทศนะโยมนะวะ โอเค จากนั้นเราก็กลัวลืม ใส่มะเขือเทศแล้วกลัวลืมเลย เอา ใส่ผงนัวลงไปโอ้ยอยากอายใส่ได้บ่เนี่ย ผงนัวลงไปเสร็จปุ๊บ เขย่าขวดก่อนใส่นะฮะ แล้วก็ใส่ ปลาร้านะฮะโอเคนี่คือน้ำปลาร้าต้มปรุงสุกนะฮะเรากินน้ำปลาร้าแบบ ปรุงสุก ใส่ลงไปจิกหนึ่งนะฮะ โอเคจากนั้นก็ มะนาว บีบลงไป โอ้ยหอม หอมมะนาวครับ ว้า มะนาว ลงไป ไม่ต้องใส่ถุงมือหรอก เพราะอะไรรู้ไหม <laughs> เพราะเราทำกินเองไงน้อง โจะโจะหวาย โจะโจะเลย ไป ใส่แค่นี้พอ น้ำปลาไม่ต้องใส่ นี่ไง วับวับวับมัน เรียกตำออกคลิปมันต้องแบบ เราตำกินเองเราต้องเยาะเยาะแยะไป นั่นแหละ แค่นี้เราก็ได้ ส้มตำ มหาปลัยเราแล้ว โอ้ย น้ำลายแตก น้ำลายแตกมันไม่เหมือนน้ำแตกนะ น้ำแตกอันนี้เหนื่อยแต่น้ำลายแตกนี่รู้สึกมีพลัง <laughs> เอา โอเคซิมก้อนไปน้องเลย โอเค ได้แล้ว โอเค เอาซะหน่อยโชะ เม็ดผักกระถิน โรยลงไป เหยาะๆมันซะหน่อย หมดแล้ว นานเห็นไหม จากนั้นรสชาติ หรือหน้าตามันก็จะน่ากินขึ้นมาทันทีพูดแล้วย่อจากความคนเดินเลย <laughs> อ้าวนี่คือ ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะของเราเสร็จแล้วนะฮะ โอเค very good อ้าวส่วนนี้ก็คือ ปลาทอดของเรานะฮะ สีเหลืองอลาม เป็นตาแซบมิใช่น้อย คำว่าเป็นตาแซบมิใช่น้อยเนี่ยแสดงว่ามันต้องแซบมากๆเลย แซบมากครับได้เลยแบบเนี้ย <laughs> โอ้เลียนแบบเข้าเจ้าอีกแล้วอ้าวโอเค นี่ ฟาบครีบมันเราจะสังหารโหดเลย กรอบมาก นะ ขนาด หมายังตามมาเลย <laughs> มันเป็นตาแสบไปเลยจะว่า เห็นไหมเนี่ย จ้วงมาอย่างนี้ โชว์ นี่นะ <laughs> มาประกอบฉากเราเฉยเลย ตายตัวเนี่ย โอเค นี่ ส้มตำเรา จ้วงเข้าไปแบบนี้ โป้แนบโป้แนบว่ะ อย่างนี้แหละ โชว์เป็นตาขี้เดียดหน่อยแต่ก็อร่อย Very good. ตัวอย่างตอนต่อไป ตัวอย่างตอนต่อไปทำไมเขาต้องกินหมา หมามันรสชาติเป็นยังไง นี่คือตัวอย่างตอนต่อไป <laughs> ตายแท้ๆพูดละ เดี๋ยวนะเอามาเลย กินกักกูเด้อพูดละ ระวังตัวดีนะเจ้าอะไร เจ้าจะเป็นมือของ สุดท้ายของข้าโอ้ไม่ใช่เจ้าจะเป็นชีวิตสุดท้ายของมึงข้า ให้ชีวิตเธอด้วยพันธุกรรมเฮ้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวสแต็กข้าวกัน โอเคนะฮะ ถึงเวลาเราจะต้องกินแล้วนะฮะ ตามเดิมนั่นแหละ <laughs> เอาข้าวเหนียว ของแท้ต้องติดมือถ้าไม่ติดมือแสดงว่ามันเป็นของเก๊นะฮะ ทีนี้ เราจะจ้วงกับส้มตำนะฮะ โอเคเห็นว่าหน่อย อ้าว โอเคจ้วงส้มตำอย่างนี้ โอ้ยขอติดมือเลยพี่น้องเลยมันแซ่บ โอเค กินข้าวส้มตำแล้วกินอย่างนี้ วาบอย่างนี้ วาบ ใช้ได้เลยเหรอ ส้มตำ ปลาทอด ที่เราไปจัดการมาเองเลยนะฮะ ช่วงนี้ จังซี่ ดำหุ่นกินจังซี่ มา ว้า very good กรอบมาก ใช้ได้เลยทีเดียวเชียว โอเค อ้าวมาแล้วบัดเนี่ย แทนแทนแทน ว้า แล้วก็ ต้องจ้วงข้าวเหนียวก่อนนะฮะ ข้าวแท้ก็ต้องติดมือ ข้าวเหนียวแท้ต้องติดมือ ถ้าไม่ติดมือแสดงว่า ข้าวเหนียวไม่แท้ <laughs> แต่ว่าก็กินเขาบนหลังมือบ่กู้บาว่าเลย <laughs> เอา นั่นแหละข้าวเหนียวของแท้ อันนี้คือ ตำบักหุ่งนะฮะ ส้มตำมะละกอเราตำเอง เราปลูกเองตำเองกินเองนักเลงพอ เอาเนี่ยจ้วงนี้เลยโชะปากตึกกึกกึก <laughs> เอา แซ่บ รสชาติดี ใช้ได้เลยทีเดียวเชียว ขาดบักกอกนาเนาะ ถ้ามีบักกอกนาสักหน่อยเนี่ย ใช้ได้เลย ฟับช่วงนี้ กินกับพริกอย่างนี้มะนาวอย่างนี้ ว้าแซ่บ ปลาทอด ส่วนหาง เข้ากันเลย ส้มตำ ไก่ย่าง ส้มตำ ปลาเผา แล้วก็ ส้มตำ ปลาทอด นี่เลย โชว์ ช่วงนี้ ละ กรอบอยู่เหมือนกันนะ ว่าเราทอดได้ดีมาก ย่างเดียว <laughs> ย่างเดียวนะ ข้าวเหนียวเนี่ย มันเป็นข้าวเหนียวแท้ มันเป็นข้าวเหนียวแท้เนี่ย มันชอบ <coughs> ติดมือเรา เราก็ต้องแทะ เนี่ย ความแซ่บของการกินข้าวเหนียวเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ นี่ ร้อนๆเนี่ยติดมือเนี่ย แทะกินไง นั่นแหละ ความคลาสสิกมันอยู่ตรงนี้ กินข้าวเหนียวก็ต้อง คอยแทะข้าวที่มันติดมือแหละความคลาสสิก ความโบราณแต่การมานะฮะอาจจะใช้น้ำมันพืชน้ำมันหมูน้ำมันแต่เป็นใช้ก่อนไม่มีน้ำมันพืชหรอกใช้น้ำมันหมูทามือ นะฮะผมไม่ทาผมต้องการความคลาสสิก <laughs> ไอ้ขีดเขียนเนี่ยเองสินะนี่เห็นไหม อาหารมื้อนี้ ก็ถือว่า ใช้ได้นะฮะ แซ่บอยู่คือกัน บ่แซ่บได้ยังไงเนาะ ผงชูรสใส่ถึงเครื่องหัวเนาะบ่แซ่บมันถูกไปตัว <laughs> เอา ปลา ทอด จ้วงกับ ส้มตำ โอเค ข้าวเหนียว ไม่ต้องปั้น จ้วงเลย มันจะอื้ออื้ออะไรคืออื้อของเจ้าอ่ะเนี่ย <laughs> ก็ กินแล้วก็ แซ่บมาก นะฮะ คืน นั่นแหละ แซ่บมากแล้วอะไรต่อมันเนี่ยไม่ได้เขียนบทเอง <laughs> สดๆเลยนะฮะ สุขีมันเสมอมั่นเครือเก่าบ่ได้เห็นหน้าเจ้า ใจอาย มีห่วงหา โอเค <laughs> บายบายตำบักหุ่ง ทอดปลา ข้าวเหนียวสนิละโอเคบายบาย ช้าไปนิด ช้าไปนิดเอาโอเค